สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Avenger Endgame กันอีกสักคลิปหนึ่งดีกว่านะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราพูดกันได้อยู่ สอง แบบนะครับผมหนึ่งเลยก็คือมันคือพลังที่ Marvel จงใจจะให้มีกับสองนะครับผมมันคือข้อผิดพลาดของ Marvel นะครับวันนี้เลยครับผมเราจะพูดกันถึงพลังพิเศษของ Red Skull ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาแถลงไขให้รู้ว่าจริงๆแล้วพลังนี้นั้นมันพิเศษขนาดไหนมันดีขนาดไหนหรือว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ Marvel ทำพลาดไปเท่านั้นนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าโดยสิ่งที่เราจะพูดถึงกันนี้นะครับผมคือฉากของ Red Skull ที่โผล่ออกมาในวอร์เมียเราทุกคนก็คงจะเห็นได้แล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนคนนำทางนะครับให้คนที่พยายามจะมาเอา Soul Stone เนี่ยต้องได้รู้ว่าเขาต้องทำยังไงถึงจะได้ Soul Stone มาเป็นไกด์นำทางนั่นแหละคอยนำทางไปสู่สมบัติที่ตัวเองไม่สามารถครอบครองได้ครับโดยวิธีการนำทางเนี่ยก็คือแค่เดินพาทุกคนไปถึงปากเหวแล้วก็บอกว่าการที่จะเอา Soul Stone มาได้เนี่ยนะครับผมคือต้องยอมสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไปนั่นเองครับวิญญาณต้องแลกกับวิญญาณนะครับผมแต่สิ่งที่เราสนใจเนี่ยไม่ใช่ว่า Red Skull นั้นรู้ที่นี่ได้ดีหรือโดนคำสาปได้ยังไงนะครับแต่มันคือ Red Skull นะครับผมพูดกับคนที่มาถึงที่วอร์เมียด้วยคำศัพท์ที่ไม่ make sense เอาซะเลยครับ Red Skull นะครับผมได้บอกตอน Thanos และกามอร่ามาถึงว่า Thanos son of Aras นะครับผมซึ่งพ่อของ Thanos เองก็คืออาราสถูกต้องแล้ว แต่พอมาถึงคิวของกามอร่าก็เป็นกามอร่า daughter of Thanos นะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นคำสาปของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้ที่มาถึงที่นี่และจากนั้นเนี่ยนะครับผมหากเราลองไปดูในตอนที่ตัวของนาตาชากับตัวของฮอกอายมาถึงตัวของ Red Skull เองก็พูดแบบนี้เหมือนกันครับเขาได้บอกว่านาตาชา daughter of Ivan นะครับผมแล้วก็ Clint son of Edith นะครับผมโดยหากเรามามอง สี่ ตัวละครที่ถูกพูดชื่อโดย Red Skull เนี่ยนะครับ Thanos มีพ่อคืออาราสถูกต้อง นาตาชาเองไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองเป็นใครแต่รู้ว่าชื่อไอแวนเพราะฉะนั้นไอแวนเนี่ยเป็นชื่อของผู้ชายเป็นพ่อของเขาอย่างแน่นอนนะครับต่อจากนั้นฮอกอายบอกว่าเป็น son of Edith นะครับผม Edith เนี่ยเป็นชื่อแม่นะครับทำไมถึงไม่พูดชื่อพ่อออกมาแล้วที่หนักไปกว่านั้นนะครับผมคือกามอร่าครับ daughter of Thanos ครับเป็นลูกของธานอสทั้งทั้งที่จริงๆแล้วตัวของกามอร่าไม่ได้เป็นลูกที่แท้ๆของธานอสถูกไหมครับเป็นลูกเลี้ยงของธานอสเธอมีพ่อแม่จริงๆของเธอแต่ทำไม Red Skull ถึงกลับพูดแบบนั้นออกมาล่ะครับทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วพลังของ Red Skull นะครับผมมันคือการมองไปเห็นคนที่เป็นเหมือนบุคคลที่เป็น ตัวอย่างที่สุดเป็นคนที่เลี้ยงดูเรามามากที่สุดนะครับผมไม่ใช่ดูว่าเราจะรู้ว่าคนไหนเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของคนคนนั้น เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็คงต้องพูดชื่อพ่อแม่ที่แท้จริงของกามอร่าออกมาแล้ว แล้วฮอกอายเนี่ยก็ควรจะพูดถึงเป็นชื่อพ่อแทนชื่อแม่นะครับ เพราะว่าอีกสองคนเนี่ยพูดชื่อพ่อทั้งคู่เลย และนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของคลินเองเนี่ยก็อยู่กับแม่มากกว่าพ่อนะครับผมและตัวของพ่อเขาก็ไม่ใช่คนที่ดีนะครับ เป็นคนที่ชอบแบบทำร้ายเมียตัวเองอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่คลินจะมองแบบแม่เป็นตัวอย่างเป็น role model แล้วก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเขามามากกว่า เพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ย Red Skull นะครับผมไม่ได้มองเห็นประวัติทุกอย่างหรือเปล่า หรืออาจจะเห็นว่าเราเนี่ยเหมือนมีใครเป็นเหมือนพ่อแม่เป็นคนที่ดูแลเรามามากที่สุดก็เลยนับคนนั้นเป็นครอบครัวนะครับผมเพราะอย่างกามอร่าเองเนี่ยนะครับก็ถูกพาตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ถูกเลี้ยงดูโดย Thanos มาตั้งแต่เด็กนะครับผมและฉากที่สามารถยืนยันได้เลยว่าตัวของกามอร่าเนี่ยก็เคารพ Thanos เหมือนพ่อจริงๆมีอยู่สองฉากนะครับก็คือฉากที่ตัวของกามอร่าเองได้ลงมือฆ่า Thanos ซึ่งเป็นภาพลวงตาจาก Reality Stone ไป และกามอร่าเองก็ยังร้องไห้ให้กับพ่อของเธอ และต่อจากนั้นอีกฉากหนึ่งนะครับผมก็คือในตอนที่โทนี่ตายเนี่ยแล้วทุกคนเนี่ยนะครับผมเหมือนคุกเข่าให้โทนี่ไปหมด มีกามอร่าคนเดียวนะครับที่ไม่ได้คุกเข่าให้โทนี่ เพราะโทนี่เองก็เป็นคนฆ่าพ่อของเธอเหมือนกันนะครับแม้ว่าเธอจะอยู่ฝั่งคนดีแล้วเนี่ยแต่หมายถึงว่ายังไงอ่ะคนเราก็ต้องมีความเคารพในตัวของพ่อที่เลี้ยงเรามาอยู่ดีครับ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่า Red Skull เนี่ยมีพลังในการมองเห็นนอกจากจะรู้ถึงแหล่งกำเนิดของแต่ละคนแล้ว ยังรู้ถึงความทรงจำทั้งหมดด้วยเพราะตามคำพูดของเขาเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาถูกสาปว่าเขาจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่มาที่นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพลังที่โกงมากๆเลยนะ และถ้ามาเวลอยากให้ Red Skull กลับมามีบทต่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะมีพลังนี้ติดมาด้วยครับเพราะว่าหลังจากที่มีคนมาเอา Infinity Stone ไปเนี่ยตัวของเขาก็เป็นอิสระแล้ว พลังก็น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมติดอยู่แค่เขาติดอยู่ในวอร์เมียและหาทางออกไปไม่ได้ ถ้าเกิดมีเอเลี่ยนคนไหนนะครับผมขับผ่านมาแล้วพาเขาออกไป เขาก็อาจจะกลายเป็นวายร้ายคนใหม่ในอวกาศก็เป็นได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยมาเวลอาจจะพลาดไปนะครับผมว่าจริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นชื่อของพ่อก็พ่อไปหมดเลย หรือไม่ก็พ่อแม่ที่แท้จริงอะ่ะแต่ตัวของกามอร่าดันพูดผิดมา ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงชื่ออะไรก็เลยอ้าวพูด Thanos ไปอะไรแบบนี้ครับก็มองได้สองมุมนะครับผมว่ามันเป็นพลังที่มาเวลจงใจ ที่เก็บรายละเอียดมาอย่างดีมากๆให้ Red Skull มีพลังนี้หรือเปล่า กับ สอง ก็คือมาเวลผิดพลาดครับก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณหรือไม่ก็รอคำตอบที่จะตอบหรือไม่ตอบมาก็ไม่รู้ในอนาคตนะครับยังไงก็ต้องรอดูกันไป ยังไงวันนี้คลิปวันนี้ทำมาให้ดูเพื่อความสนุกอยู่แล้วนะครับผมเป็นเหมือนรายละเอียดเล็ก ๆ ที่แบบพลาดไปอะไรแบบนี้ครับถ้าลองมาสังเกตดูก็จะพบว่าโอ้โหจริงๆจริงๆ MCU เนี่ยมันมีอะไรให้ดูอีกมากมายเลย ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็บอกผมมาได้เลยนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดู Comic World นะครับผมบ๊ายบายจ้า